บุคลากรด่านหน้าของจังหวัดนครราชสีมาก็พากันแห่ไปฉีดวัคซีนกันคึกคักนะคะ ก็คาดว่าอีก สอง วันระบบจะลื่นไหล แล้วก็จะสามารถรองรับประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้กว่าวันละ หกพัน คนค่ะ โดยวันนี้ที่ห้องโคราชฮอลล์ชั้น สี่ เซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา การทดสอบระบบขั้นตอนการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นวันที่ สาม ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้า รวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาบางส่วนนะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม และโทรศัพท์ไปลงทะเบียนทางสายด่วน ได้เดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ตามสิทธิ์กันอย่างคึกคักค่ะ ก่อนที่จะเปิดบริการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด โรค ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ซึ่งนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์นะคะหรือเราเรียกกันว่าหมอเจตนะคะหมอเจตซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาคุณหมอบอกว่าตั้งแต่โรงพยาบาลมหาราชเนี่ย
ค่ะ
kick off ทดลองระบบขั้นตอนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีบุคลากรด่านหน้ามาฉีดวัคซีน สองพันสามร้อยแปดสิบ คนหรือจำนวนวัคซีน สองพันสามร้อยแปดสิบ โดสพอวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นให้บริการฉีดวัคซีนไปจำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คนหรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดสและในวันนี้ขั้นตอนการทดสอบระบบเข้าที่มากขึ้นคาดว่าตัวเลขคนมาฉีดวัคซีนอาจจะแตะที่ สี่พัน คนดังนั้นหากเดินระบบแต่ละขั้นตอนให้มีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยการให้บริการฉีดวัคซีนก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะฉีดได้ถึงวันละ ห้าพัน ถึง หกพัน คนค่ะ
อันนี้ก็คือการทดสอบระบบในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ซึ่งเป็นรอบประชาชนวันแรกนะคะ ก็คาดว่าจะสามารถรองรับประชาชน กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด โรค มาฉีดได้วันละเกือบ หกพัน คนค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็มีประชาชน สอง กลุ่มนี้มาลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนไว้แล้วเกือบ หกพัน คนนะคะ แล้วก็ประชาชนที่จะ walk in เข้ามาโดยไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ก่อน ต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมายังไม่ได้เปิดรับประชาชนที่จะ walk in กลุ่มนี้นะคะ
อ่าเนี่ยนะคะด้านนายอานรงค์พันละหารอ่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็เป็นผู้ที่เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามว่าเป็นไงบ้างนะพี่ก็บอกว่ามีความมั่นใจและเชื่อมั่นว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้โดยเร็วเพราะงานที่ทำเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อได้ง่ายจึงต้องป้องกันตนเองให้ดีที่สุดซึ่งวันนี้พี่เขามาฉีดเป็นเข็มที่สองระบบการให้บริการค่อนข้างเร็วมีทีมแพทย์และพยาบาลมาคอยดูแลวันละสองร้อยคนมี
ค่ะ
ยี่สิบ ช่องทางสำหรับผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนเข้าตามระบบคัดกรองโดยไม่ติดขัดหรือแออัด ซึ่งช่องฉีดวัคซีนจะมีถึง ห้าสิบ ช่อง station นะคะ มากกว่าที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชถึง สี่ เท่า แล้วมีโต๊ะที่จะฉีดวัคซีนเนี่ย ยี่สิบห้า โต๊ะ พยาบาล ห้าสิบ คน รอให้บริการฉีดวัคซีน พอฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็มีสถานที่ไว้ให้นั่งรอ ห้าร้อย ตัว มีพยาบาล มีนั่งให้รอก็คือว่าสถานที่นั่งนะคะ มีเก้าอี้ให้รอ
ค่ะ
ห้าร้อย ตัว มีพยาบาลดูแล หนึ่ง คนต่อผู้รับบริการ ห้าสิบ คน กับมีห้องปฐมพยาบาลชั่วคราว ก็เตรียมรองรับอีก ยี่สิบ เตียง ซึ่งระบบที่วางไว้ทำให้แต่ละคนที่เดินทางมาฉีดวัคซีนไม่ต้องเสียเวลามากนักค่ะ
ทั้งนี้นะคะในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาต้องรับผิดชอบให้บริการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งแสน คน ซึ่งต้องใช้เวลาฉีดถึง ยี่สิบ วันนะคะเพื่อให้ได้ตามเป้าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็ได้เตรียมความพร้อมหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เอาไว้อีก สาม จุดค่ะนอกเหนือจากที่โคราชฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลก็คือได้แก่ที่จุดบริการฉีดวัคซีนที่ห้างเดอะมอลล์นครราชสีมาศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชและที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือว่าบรรยากาศเมื่อวันวัน
เมื่อเมื่อวานวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์ อ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่า ต้องดีใจกับรอบที่เป็นการทดสอบระบบมากเลยเมื่อวานนี้คุณตัดสินใจถูกแล้วที่ไปทดสอบระบบกับคุณหมอเพราะว่าวันนี้เซ็นทรัลพลาซ่าคนเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า อย่าลืมนะคะ
ต้องต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
ต้องรักษาระยะห่างเลย
รักษาระยะห่างแล้วก็อย่าลืมเจลแอลกอฮอล์พกส่วนตัวไปเลยได้ก็ดีรวมถึงน้ำดื่มนะคะของใครของท่านนะคะพกไปด้วยเพราะว่ารอนานจริงๆแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าควรมีเพื่อนไปด้วยเผื่อกันสลับกันไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ก็คือว่าเราส่งคุณมัชชิมา <laughs> คุณมัชชิมาไปอ่าสังเกตการณ์
ดิฉัน ดิฉันไปไม่ถึงฝั่งฝันเดี๋ยวไปใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> อ่ะ นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนนะคะ ในการเข้ารับวัคซีนกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็หน่วยงานหลายหน่วยงานก็ร่วมกัน ในการที่จะสกัดเจ้าเชื้อตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนตื่นรู้กันขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ